ในการปรับปรุงตรงนี้นะคะร่างระเบียบสำนักนายกว่าด้วยการให้หรือว่ารับของขวัญของเจ้าหน้าที่ของรัฐฉบับใหม่นะสาระสำคัญเนี่ยมีการปรับปรุงบทนิยามของของขวัญให้รวมถึงประโยชน์อื่นใดอันอาจคำนวณเป็นเงินได้ค่ะเพื่อที่จะได้สอดคล้องกับประกาศของปปช.และก็เพิ่มบทนิยามของคำว่าทรัพย์สินที่ให้เป็นของขวัญให้รวมถึงทรัพย์สินดิจิทัลด้วยคือมีการ ขยายความคำว่าของขวัญเนี่ยให้มีความชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะคะนอกจากเมื่อก่อนอาจจะกำหนดแค่ว่าไม่ให้รับเกิน 3,000 บาทแต่อาจจะไม่ได้มีการระบุรูปแบบนะคะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยก็คือมีการระบุเรื่องของรูปแบบด้วยรวมถึงได้มีการเพิ่มตำแหน่งผู้บังคับบัญชาเพื่อป้องกันไม่ให้บุคคลในครอบครัวของผู้บังคับบัญชารับของขวัญแทนค่ะและเพิ่มข้อยกเว้นเรื่องของการรับทรัพย์สินให้สอดคล้องกับกฎหมายปปช.จากเดิมกำหนดไว้เพียงคำว่าเจ้าหน้าที่ของรัฐเท่านั้นนะคะโดยวิธีการในการปฏิบัติในการรับของขวัญในกรณีที่คนในครอบครัวของเจ้าหน้าที่ของรัฐรับของขวัญแล้วเจ้าหน้าที่ของรัฐไปทราบภายหลังว่าคนในครอบครัวไปรับของขวัญที่ฝ่าฝืนกับกฎระเบียบนี้ให้เจ้าหน้าที่ของรัฐรายนั้นรายงานการรับของขวัญต่อผู้บังคับบัญชาภายใน
ครับ
30 วันค่ะและพอผู้บังคับบัญชาได้รับรายงานปุ๊บว่ามีการฝ่าฝืนกฎระเบียบนี้เกิดขึ้นให้มีคำสั่งให้เจ้าหน้าที่ของรัฐคนนั้นคืนของขวัญกับผู้ที่ให้โดยทันที
อ๋อ ครับ
และในกรณีที่ไม่สามารถคืนของขวัญได้ให้ส่งของขวัญที่ได้รับให้เป็นสิทธิของหน่วยงานที่เจ้าหน้าที่ของรัฐนั้นสังกัดอยู่และเก็บรักษาของขวัญนั้นไว้เป็นระยะเวลา1 ปีเมื่อพ้นเวลาดังกล่าวเป็นอำนาจของผู้บังคับบัญชาสูงสุดที่จะสั่งให้นำของขวัญออกขายแล้วก็นำเงินนั้นเป็นรายได้ของแผ่นดินนะคะนี่ก็เป็นกฎระเบียบทั้งเรื่องของการรับด้วยแล้วก็เรื่องของการให้ด้วย
ที่เพิ่ม